อันนี้คือข้างในตาดำและตาขาวเราไม่สามารถจะมองเห็นได้ เราต้องใช้เครื่องนี้
ค่ะ
เครื่องนี้จะมหัศจรรย์มากก็คือว่าสามารถถ่ายเข้าไปในจอประสาทตาของเราได้
อืม
แล้วจะเห็นอะไร สิ่งที่จะดูก็คือดูขั้วตาขั้วตาพี่โอเคนะ
อืม ค่ะ
แล้วดูก็ต้องดูสองข้าง ข้างขวากับข้างซ้าย
ค่ะ
คือมัน balance กันดี
อืมค่ะ
ขั้วตาเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าจะเป็นต้อหินหรือเปล่า อันนี้ดูโอเค
อืม
เส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำเนี่ย balance กันไหม
ค่ะ
หมายถึงว่าในเลือดในร่างกายเราก็จะเป็นแบบนี้
อืม
คืออันนี้ที่ไปเลี้ยงตาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดในกลุ่มคนที่เป็นความดันสูงเนี่ยเส้นเลือดเขาจะกระจุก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 เพราะว่ามันเกิดแรงดันสูง
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงเบาหวานขึ้นตามันก็จะมีเลือดออกมีอะไรเต็มเลย แต่ของพี่นี่โอเคมาก
ค่ะ
อันนี้คือจุดรับภาพจุดดำๆเนี่ย หมายความว่าอะไรก็คือจุดรับภาพเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่เราจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะเห็นภาพเห็นอะไรเขาเรียกว่าจุดรับภาพ
ค่ะ
เนาะและทีเนี้ยตรงเนี้ยโอเคดีไม่ได้มีปัญหาอะไร สภาพดวงตาพี่ดูดีหมดเลยนะคะ เหมาะตามวัยนะคะ แนะนำว่าตรวจสุขภาพตาปีละ1 ครั้ง เพราะของแบบนี้เราไม่สามารถจะมองจากตาดำและตาขาวได้ เราต้องใช้เครื่องนี้ถ่ายประเมินตรวจสุขภาพตาตัวเองทุกปี
อืม
โอเคไหมนะคะ
แต่ว่าต้อหินนี่ก็คือไม่มีเนาะ
ไม่มี ยังไม่เจอ
มัน